เสพดราม่าดราม่าวันนี้สสซัดกลางสภาบอกการโต้ตอบกัมพูชาบนเวทีโลกคือการทะเลาะต่อหน้าชาวโลกภาพลักษณ์มันเสียนั่นละนั่นละผู้สวนกระแสเหมือนเปิดลานจอดรถทัวร์จนเจ้าตัวต้องออกมาโต้เสพดราม่าเล่าให้ฟังค่ะคืองี้ย้อนไป ยี่สิบแปด กันยายนบนเวทีประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ แปดสิบ ที่นิวยอร์กนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมโดยสรุปก็คือกัมพูชายังคงสร้างภาพเป็นผู้ถูกกระทำบิดเบือนความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่าประเทศไทยขอเลือกเส้นทางแห่งสันติภาพเพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนของทั้งสองประเทศสมควรได้รับซึ่งนายกอนุทินชาญวีรกูลถึงขั้นออกปากชมว่าทำหน้าที่ได้ดีถึงแม้จะมีเสียงติงจากนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าการพูดโจมตีเขมรในเวทีสหประชาชาติย่อมถูกใจคนไทยแต่อาจไม่ใช่เรื่องจำเป็นหรือเรื่องเร่งด่วนถ้าเทียบกับการสร้างกำแพงป้องกันไม่ให้เขมรเอาระเบิดเข้ามาวางในไทยแต่ก็ไม่วายมีดราม่าดราม่าลามไปถึงในสภาเมื่อทันตแพทย์หญิงศรีญาดาปาลิมาพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลุกอภิปรายเรื่องนโยบายด้านความมั่นคงและการต่างประเทศของรัฐบาลอนุทินว่าเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขาดวิสัยทัศน์และจุดยืนแม้เราจะมีความจำเป็นต้องตอบโต้กัมพูชาในเวที ยู เอ็น การทะเลาะกันต่อหน้าชาวโลกทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยขาดความน่าเชื่อถือ
ท่านประธานคะ นโยบายความมั่นคงและการต่างประเทศของรัฐบาลท่านนายกอนุทิน เล่มนี้อะค่ะ เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขาดวิสัยทัศน์และจุดยืนของผู้นำประเทศในเวทีโลก แม้เราจะมีความจำเป็นต้องตอบโต้กัมพูชาในเวที ยู เอ็น การทะเลาะกันต่อหน้าชาวโลกทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยขาดความน่าเชื่อถือในสายตานานาประเทศ
ประโยคนี้หลักกลายเป็นชนวนดราม่าที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตีความว่าตำหนิการทำงานและการพูดในเวทีโลกของรัฐมนตรีต่างประเทศส่องความเห็นชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของสสศรีญาดา keyword คำว่าทะเลาะนี่แหละค่ะเหมือนเปิดลานรถทัวร์ทันใดนั้นชาวเน็ตก็อัดคอมเมนต์กันรัวๆว่าอย่าเรียกว่าทะเลาะเซ่มันคือการชี้แจงด้วยเหตุผลจะให้เขากล่าวหาฝ่ายเดียวแล้วเรายืนยิ้มไม่ชี้แจงต้นสายปลายเหตุให้นานาชาติเขารับทราบข้อเท็จจริงเลยหรือไงต้องขอบพระคุณรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยซ้ำที่พูดแทนคนไทยแต่ก็มีบางคอมเมนต์นี่นั่ง time machine ย้อนอดีตกันเพียบว่าตอนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเกิดอะไรขึ้นกับการเจรจาบ้างนะคะคุณลุงคุณหลานแม้แต่ในเพจพรรคเพื่อไทยที่โพสต์คำปราศัยของสสศรีญาดาก็โดนถล่มคอมเมนต์ยุให้เปลี่ยนชื่อพรรคไปเลยเป็นพรรคเขมรไปเลยโอ้โหแรงอะ แต่ก็มีคอมเมนต์ที่สนับสนุนสสศรีญาดาบอกว่าเขาก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ถูกแล้วจะให้เห็นดีเห็นงามไปซะหมดหรือไงคนก็ไปตีความคำว่าทะเลาะกันจนเกิดเป็นดราม่าทั้งที่ใจความหลักของเธอพูดให้รัฐบาลอนุทินมีจุดยืนไหนจะเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติคอลเซ็นเตอร์ที่ยังไม่เห็นรัฐบาลใหม่จริงจังบางก็แซะว่าเพราะสสศรีญาดาเป็นอาสะใภ้ของอิงแพทองธารชินวัตรนะสิก็เลยไม่เห็นดีเห็นงามอะไรกับรัฐบาลอนุทินเลยดราม่าลุกลามจนสสศรีญาดาออกมาโพสต์ X ว่าช้าก่อนนี่ถูกบิดคำพูดจนเกิดความเข้าใจผิดที่จริงนะยังชมด้วยซ้ำเพียงแต่สิ่งที่ต้องการในคำปราศัยคือบทบาทที่ชัดเจนของนายก
ท่านประธานคะ ท่านนายกต้องฟังข้อแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศให้มากค่ะ โดยเฉพาะท่าทีของผู้นำรัฐบาล ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ตอบโต้กับกัมพูชาในเวที ยู เอ็น ได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที แต่น้ำหนักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงท่านเดียว ไม่เพียงพอสำหรับเรื่องนี้ เพราะท่าทีและแนวนโยบายของผู้นำคือทิศทางของประเทศค่ะ
ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงทั้งเรื่องคำพูดภาพลักษณ์และมุมมองที่แตกต่างแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะบนเวทีโลกหรือในสภาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติที่ต้องถูกวางไว้เหนือทุกดราม่าเสพแล้วก็จบ